มาหยังล่ะโยม คือถือมีดถือพร้า
นี่คือการปล้นหลวงพี่ มีเท่าไรเอามาให้หมดเลย
เอาปล้นจังได๋คือถือมีด เขาก็ถือปืนซะดอกเว้ย
เอา บ่มีเงินซื้อปืน โจรนี่มันจน มีดก็บ่ได้ซื้อ ลักเอา
ว้าย สิมาปล้นพระปล้นเจ้าจังได๋ พระบ่ได้หาเงินได้ บ่มีเงินดอก
โอ้ย อย่ามาตั๋วผมหลวงพี่
โอ้ย มันบ่มี มีแต่หนังสือธรรมะล่ะเนี่ย
โตออกมาในกระเป๋าอ่ะ
ในกระเป๋าสิมีหยัง มีปืนบอกเดียวนี่ ว้า เอา ไปแล้วบ่